If anybody is planning to enter the full-time ministry or is already in the full-time ministry,
ถ้าใครก็ตามกำลังวางแผนว่าอยากจะทำงานรับใช้เต็มเวลาหรือว่าอาจจะมีบางคนที่ตอนนี้ก็ทำงานรับใช้เต็มเวลาอยู่
we must understand that it has to be by the call and the will of God.
เราต้องเข้าใจนะว่าการรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาจะต้องมาจากการทรงเรียกและก็การเจิมของพระเจ้า
And when we do things by the will of God,
และเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความประสงค์ของพระเจ้า
then we'll not have to do by our strength, by our wisdom, by our own resources.
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำด้วยการพึ่งกำลังสติปัญญาของเราหรือว่าทรัพยากรของเราเอง
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we're so blessed for this opportunity to study God's Word together with all of you.
เรารู้สึกได้รับพระพรอย่างมากๆเลยที่ได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับคุณ
If you have been following our teaching ministry for some time,
ถ้าคุณเองได้ติดตามพันธกิจด้านการสอนของเรามาสักพักหนึ่งแล้ว
and if this teaching ministry has been a blessing to your life,
และถ้าพันธกิจนี้ได้เป็นพระพรให้กับชีวิตของคุณ
we would love to hear your testimony.
เราเองอยากจะได้ยินคำพยานของคุณนะครับ
Please share with us in few words how this teaching ministry has helped you in your walk with God.
ยังไงอย่าลืมที่จะเขียนคำพยานมาเล่าให้เราฟังบ้างว่าพันธกิจรับใช้ด้านการสอนแห่งนี้เนี่ยได้เป็นพระพรให้กับคุณยังไงบ้าง
You can put it in the comment section, or you can email us at the address underneath this video.
คุณสามารถที่จะเขียนลงมาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเขียนผ่านทางอีเมลก็ได้นะครับ
We always love to hear stories about how God's word is changing people's lives.
เพราะเราเองก็ชอบฟังตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้อยคำพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนยังไง บ้าง
And not only that, we want to share your story of transformation with others.
แล้วเราเองก็อยากจะนำคำพยานเรื่องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณไปแบ่งปันกับคนอื่นด้วย
When people see how God's word is changing people's lives,
เพราะเมื่อผู้คนได้เห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างไรบ้าง
it also inspires them to seek to grow in the Word of God.
ก็จะเป็นแรงบันดาลใจอยากจะให้เขาแสวงหาและก็เติบโตมากขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้า
So we're looking forward to hearing your story.
อย่าลืมนะครับเราเองรอฟังคำพยานของคุณอยู่
Now, this week, we will talk about letters to the church.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับจดหมายฝากถึงคริสตจักร
As you know, that the Bible is divided into two sections:
อย่างที่คุณก็ทราบดีว่าพระคัมภีร์เนี่ยได้แบ่งออกเป็นสองส่วน
the Old Covenant and the New Covenant.
พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่
Now, it's important for us to read, study, and understand the Old Covenant.
ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องอ่านทำความเข้าใจกับพันธสัญญาเดิม ด้วย
But it's very important for us to be grounded in the New Covenant truths.
แต่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่เราจะต้องหยั่งรากลึกเข้าใจในพันธสัญญาใหม่
And the truth is this: if you Thoroughly, deeply understand the new covenant,
แล้วถ้าคุณเองมีความเข้าใจเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่อย่างถ่องแท้จริงๆ
you'll be able to understand the old covenant better.
ก็จะทำให้คุณมีความเข้าใจกับพันธสัญญาเดิมได้ดีขึ้น
And so the principle is this.
หลักการก็จะเป็นแบบนี้
We look at the old covenant through the lens of the new covenant.
เราก็จะมองดูพันธสัญญาเดิมผ่านทางมุมมองของพันธสัญญาใหม่
Now, the letters of the apostles to the churches
จดหมายต่างๆที่อัครทูตได้เขียนไปถึงคริสตจักรนั้น
contains important truths concerning the new covenant.
ก็ได้บรรจุสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่สำคัญมากๆในพันธสัญญาใหม่
Important truths concerning redemption.
เป็นความจริงที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่
Important truths concerning the purpose of God for our lives in the new covenant.
เป็นความจริงที่สำคัญเกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในชีวิตของเราในพันธสัญญาใหม่
These letters are inspired by the Holy Spirit and given to the churches.
จดหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ดลใจให้อัครทูตได้บันทึกลงไปเพื่อจะเขียนไปถึงคริสตจักรต่างๆ
As we study these letters,
ในขณะที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับจดหมายฝากเหล่า นี้
you will understand the mind of God concerning believers.
ก็จะทำให้คุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับความคิดของพระเจ้าที่มีต่อผู้เชื่อมาก ขึ้น
The plan of God for the church, the body of Christ.
แผนการของพระเจ้าที่มีต่อคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์
And so it's very important that we understand thoroughly the letters to the churches.
จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งอย่างถ่องแท้จริงๆเกี่ยวกับจดหมายฝากต่างๆนั้น
Because these truths are directly written for the new covenant believers.
เพราะว่าความจริงเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขียนไปถึงผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่โดยตรง
And so we will look at the book of Ephesians this week.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะมาดูจากในหนังสือเอเฟซัสด้วยกัน
Obviously, we'll not be able to complete the whole book in one week.
ในสัปดาห์หนึ่งเราก็คงไม่สามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับหนังสือเอเฟซัสทั้งเล่มครบได้
But let's see how far we can go.
แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในหนึ่งสัปดาห์นี้เราจะแบ่งปันกันได้มากขนาดไหน
In Ephesians chapter 1,
ในเอเฟซัสบทที่1
and we'll begin reading from verse 1.
เราก็จะเริ่มอ่านด้วยกันตั้งแต่ข้อที่1
So if you have your Bibles, please follow with us here.
ถ้าคุณมีพระคัมภีร์อยู่ตอนนี้ยังไงเปิดไปดูด้วยกันกับเราก็ได้นะครับ
Ephesians chapter 1, verse 1 says, Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints who are in Ephesus and faithful in Christ Jesus.
ในเอเฟซัสบทที่1ข้อ1จากเปาโลศิษย์เอกของพระเยซูคริสต์ตามความต้องการของพระเจ้า ถึงคนทั้งหลายที่เป็นของพระเจ้าที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ในเมืองเอเฟซัส
Now, there are some important truths that we can draw out and apply in our lives.
ตรงนี้ก็ถือว่ามีความจริงที่สำคัญที่เราสามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้
Here, Paul says he is an apostle of Jesus Christ.
ตรงนี้เนี่ยเปาโลได้บอกว่าเขาเป็นอัครทูตหรือฉบับนี้ใช้คำว่าศิษย์เอกของพระเยซูคริสต์
Actually, the word apostle means a special messenger.
จริงๆคำว่าอัครทูตนั้นหมายถึงเป็นผู้สื่อสารที่มีความสำคัญ
It's someone who has been given a special message from God for people.
เป็นคนที่เขาได้รับข้อความพิเศษมาจากพระเจ้า แล้วก็นำข้อความนี้ไปสื่อสารกับผู้คนต่อ
So he says, Paul, an apostle of Jesus Christ.
ในข้อนี้จึงได้บอกว่าเปาโลเนี่ยเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์
So Jesus has a message for the world.
พระเยซูคริสต์ก็มีข้อความบางอย่างที่อยากจะบอกกับคนในโลก
And Jesus has a message for his church, the body of Christ.
และพระเยซูก็มีข้อความบางอย่างที่อยากจะบอกกับคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ ด้วย
And Paul was chosen as one of those messengers to take this important message of Jesus Christ.
เปาโลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้สื่อสารที่พระเจ้าเลือกมาว่าอยากจะให้นำข้อความที่สำคัญของพระเยซูคริสต์ไปสื่อสารกับผู้คน
Here we see that God communicates to his people.
ตรงนี้เราก็เห็นวิธีที่พระเจ้าสื่อสารกับผู้คนของพระองค์ด้วย
God changes our lives.
พระเจ้าเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
God brings light into our lives.
พระเจ้านำความสว่างเข้ามายังชีวิตของเรา
God guides us into truth
และพระเจ้าก็เป็นผู้นำเราเข้าไปสู่ความจริง
through his message.
ผ่านทางข้อความของพระองค์
So it's important for us to read the messages of God,
จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องอ่านข้อความอ่านถ้อยคำของพระเจ้า
understand the messages of God,
เข้าใจข้อความของพระเจ้า
and live according to truth revealed to us.
แล้วก็ดำเนินชีวิตตามความจริงที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเรา
It's so important for us to understand
มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้อง เข้าใจ
that if God has given us a message,
ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ให้ข้อความกับเรา
we must read, we must study, we must understand.
เราจำเป็นจะต้องอ่านแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจกับข้อความเหล่านี้
So the entire Bible is God's message to us.
พระคัมภีร์ทั้งเล่มก็ถือว่าเป็นข้อความที่พระเจ้าสื่อสารกับเรา
So Paul, a messenger, a special messenger of Jesus Christ.
เปาโลก็ถือว่าเป็นผู้สื่อสารที่พิเศษที่สำคัญของพระเยซูคริสต์
Then he says, by the will of God.
และเขาก็ยังบอกต่อไปว่าตามความต้องการของพระเจ้า
By the will of God.
ตามน้ำพระทัยของ พระเจ้า
It shows here that Paul did not choose himself.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เห็นว่าเปาโลเนี่ยไม่ได้เลือกตัวเองมาเป็นอัครทูต
Paul did not elevate himself to be an apostle.
แล้วเปาโลก็ไม่ได้แต่งตั้งยกย่องตัวเองขึ้นมาเป็นอัครทูต
Nobody voted him to be an apostle.
ไม่มีใครลงคะแนนเลือกให้เขาเป็นอัครทูต
He was chosen by God, by the will of God.
แต่พระเจ้าเป็นผู้เลือกเขาตามความประสงค์ของพระองค์
This is such an important truth to understand about ministry and God's calling.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับการทรงเรียกของพระเจ้าและก็พันธกิจรับใช้
We never call ourselves into the full-time ministry.
เราไม่สามารถที่จะเรียกตัวเองให้เข้ามาทำพันธกิจรับใช้เต็มเวลาได้
No one can vote us into the full-time ministry.
ไม่มีใครสามารถจะมาลงคะแนนเสียงเลือกเราเข้ามาให้เราเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาได้
Even going to the seminary does not necessarily qualify us to be in the full-time ministry.
การไปเรียนในวิทยาลัยพระคริสตธรรมจบมา4ปีก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เรานั้นแต่งตั้งตัวเองหรือมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาได้
The calling and anointing for full-time ministry
การทรงเรียกการเจิมสำหรับผู้รับใช้เต็มเวลา
is by the will of God.
จะต้องเกิดขึ้นตามความประสงค์ของพระเจ้า
And God reveals to us in various ways His will for us to enter full-time ministry.
และพระเจ้าก็จะเปิดเผยให้เราได้รู้ในหลายๆช่องทางเกี่ยวกับความประสงค์ของพระองค์ที่พระองค์ได้เรียกเราเข้ามาทำงานรับใช้เต็มเวลา
There will be internal confirmation.
และมันก็จะมีการยืนยันจากความรู้สึกลึกๆข้างใน เรา
And there will also be external confirmation.
แล้วก็จะมีการยืนยันที่จะเกิดขึ้นภายนอก ด้วย
But we never enter full-time ministry by the will of man, but by the will of God.
แต่เราไม่สามารถจะมาตัดสินใจเองว่าเราอยากจะทำงานรับใช้เต็มเวลาด้วยความต้องการของเราแต่จะต้องเป็นไปตามการทรงเรียกและความประสงค์ของ พระเจ้า
So we can say that in the Christian world today,
เราสามารถจะบอกได้ว่าในโลกของคริสเตียนทุกวันนี้
not everyone who has a title in the full-time ministry is necessarily called by the will of God.
ไม่ใช่ทุกคนที่เขามีตำแหน่งในพันธกิจรับใช้เต็มเวลาตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นตามความประสงค์ของพระเจ้าเสมอไป
We must understand there's a huge difference between title, position, and calling and anointing.
เราต้องเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างระหว่างเรื่องของตำแหน่งเรื่องของคนที่มียศมีตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็การทรงเรียกหรือว่าการเจิมของพระเจ้า
See, position and title does not bring the anointing.
คือการมีตำแหน่งอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นจะมีการเจิมในด้านนั้นเสมอไป
It is the anointing that gives us position and title.
แต่โดยความเป็นจริงแล้วการเจิมของพระเจ้าต่างหากที่จะทำให้เรานั้นได้มีตำแหน่งในการทำงาน
So if anybody is planning to enter the full-time ministry or is already in the full-time ministry,
ถ้าใครก็ตามกำลังวางแผนว่าอยากจะทำงานรับใช้เต็มเวลาหรือว่าอาจจะมีบางคนที่ตอนนี้ก็ทำงานรับใช้เต็มเวลาอยู่
we must understand that it has to be by the call and the will of God.
เราต้องเข้าใจนะว่าการรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาจะต้องมาจากการทรงเรียกและก็การเจิมของพระเจ้า
And when we do things by the will of God,
และเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความประสงค์ของพระเจ้า
then we'll not have to do by our strength, by our wisdom, by our own resources.
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำด้วยการพึ่งกำลังสติปัญญาของเราหรือว่าทรัพยากรของเราเอง
With the anointing that comes by the will of God,
เพราะว่าด้วยการเจิมที่มาจากการทรงเรียกของพระเจ้า
we can succeed in what God has assigned us for.
ก็จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ให้กับเรา ได้
So notice that in this small verse here, there's so many truths we can learn and draw out.
เห็นไหมว่าจากข้อพระคัมภีร์แค่ข้อเดียวเนี่ยมันมีความจริงที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ดึงออกมาใช้ได้ จริงๆผมพยายามอยากจะเปิดเผยตรงนี้ให้คุณได้เห็น
So I'm trying to show you here that these letters to the churches in the New Covenant
ว่าจดหมายฝากต่างๆที่เขียนไปถึงคริสตจักรในพันธสัญญาใหม่นี้
contains truths that we can apply as believers today.
ได้บรรจุสิ่งที่เป็นความจริงเอาไว้ซึ่งเราสามารถจะนำมาใช้กับผู้เชื่อในทุกวันนี้ ได้
And so we must find the will of God for our lives.
เราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่าพระเจ้ามีความประสงค์อย่างไรในชีวิตของเรา
Is it in the marketplace?
ว่าอยากจะให้เราไปทำงานในอาชีพหรือว่างานด้านอื่นๆไหม
Is it in the business world?
หรืออยากจะให้เราทำธุรกิจ
Is it in arts?
หรือว่างานด้านศิลปะ
Is it in education?
หรือด้านการศึกษา
Or is it in the fivefold ministry gifts?
หรือว่าของประทานในการทำงานรับใช้5อย่างนี้
Now, of course, all of us can serve God in many ways.
แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเราทุกคนสามารถรับใช้พระเจ้าได้หมดเลย
Right? All of us are called to serve the Lord.
เราทุกคนถูกเรียกมาเพื่อที่จะรับใช้ พระเจ้า
But not all of us are called to function in the fivefold ministry gifts.
แต่ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะถูกเรียกมาให้ทำงานรับใช้เต็มตัวด้วยของประทาน5อย่างที่พระเจ้ากำหนดไว้ในพระกายของ พระองค์
Now, all of us, whatever our calling is, can be used for the purpose of God.
แต่เราทุกคนไม่ว่าจะมีการทรงเรียกในด้านไหนก็ตามเราก็สามารถที่จะให้พระเจ้าใช้เราตามจุดประสงค์ของพระองค์ ได้
But there are some people that God has chosen,
แต่ก็มีบางกลุ่มบางคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้
that God has anointed,
ที่พระเจ้าได้เจิมเขา ไว้
and God has appointed to be in the fivefold ministry gifts.
และพระเจ้าก็ได้กำหนดได้แต่งตั้งเขาไว้ให้เขาเนี่ยทำงานรับใช้เต็มตัวด้วยของประทานในการรับใช้5อย่าง นั้น
So when all of us live in the will of God,
เมื่อเราทุกคนเนี่ยดำเนินชีวิตไปตามความประสงค์ของ พระเจ้า
in our life, our personal lives become effective,
ชีวิตส่วนตัวของเราเลยก็จะเกิดผล
our work become effective,
การทำงานของเราเองก็จะเกิดผล
and we become a blessing to others around us.
แล้วเราก็จะเป็นพระพรให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเราได้
And so, brothers and sisters, we're going to spend this whole week Studying the book of Ephesians.
พี่น้องทุกคนครับในสัปดาห์นี้เราก็จะใช้เวลาในการศึกษาจากหนังสือเอเฟซัสด้วยกัน
And we hope that this will help you and be a blessing to you.
แล้วเราก็หวังว่าความจริงตรงนี้จะเป็นพระพรกับคุณ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยการดำเนินชีวิตของคุณ ได้
Well, our time is up. We hope that you have a blessed day today.
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ เราเองก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งพระพรของคุณ
We'll see you again soon.
แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ